อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ชวนทำจานอร่อยเพื่อคุณแม่แบบได้สุขภาพกับเมนูไข่ดาวกุ้งระเบิดขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเราจะแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะครับ เราใส่ไข่ขาวลงไปครับ ให้ทั่วทั่วกระทะเลยครับ ต่อไปครับเดี๋ยวเราใส่ไข่แดงลงไปครับ เราค่อยๆวางกุ้งลงไปเลยครับ เราทอดให้ไข่ขาวของเรามีสีเหลืองกรอบครับ ตอนนี้ไข่ของเราเหลืองกรอบแล้วครับเดี๋ยวเราพักไว้ครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำซีอิ๊วพริกครับเริ่มจากซอยกระเทียมครับ เดี๋ยวเราใส่ถ้วยพักไว้ครับ ต่อไปครับซอยพริกขี้หนูครับ ใส่ในถ้วยไว้ครับ หั่นมะนาวครับ ใส่มะนาวลงไปครับ ซีอิ๊วพริกวันนี้ผมเลือกใช้เป็นน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตาฉลากทองครับใส่ลงไปเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเตรียมผักเพื่อกินคู่กันครับเริ่มจากหั่นเลสเรดิตครับ เอาตรงรากเขาทิ้งไปครับหั่นบางๆแบบนี้ครับ และนอกจากนี้ผมก็ยังเตรียมนี่ไว้แล้วครับแครอทครับแล้วก็ถั่วแขกพร้อมกับแตงกวาและ watercress ครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับเริ่มจากใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ลงไปครับ ใส่ไข่ดาวกุ้งระเบิดของเราลงไปครับ ตกแต่งด้วยถั่วแขกและแตงกวาครับ ตามด้วยแครอทครับ red radish ครับตกแต่งด้วย watercress ครับ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำพริกที่คุณแม่ชอบเลยครับสำหรับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นน้ำพริกเห็ดหอมครับและปิดท้ายด้วยซีอิ๊วพริกเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับเมนูนี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไข่ดาวกุ้งระเบิดลองให้คุณแม่ชิมดูนะครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว